ก็วันนี้อยู่ผม joker หนึ่งห้า
Okay, give me a second or two.
นะครับในเกมฮอนนะผม วันนี้ก็อยู่กับฮีโร่เต่านะฮะก็
Listen to your elders.
อ่าไม่ยากไม่นานมากนะครับ คือตอนนี้ replay มันไม่รู้มีมีปัญหานะครับ ไม่รู้ว่า เอ่อเรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้ว่าเขาไอเนี่ย
Have a look.
มันไม่พบ replay อะไม่รู้ว่าเขาลบ ลบไฟล์ replay ออกหรือว่ามีปัญหาเนี่ย สมมติกดดูมันจะขึ้นอย่างเงี้ยไม่พบ replay ก็คือเราจะ
This turtle will teach you a lesson.
อ่าดู replay ที่คนส่งมาใหม่หรืออันเก่ายังไม่ได้เลย อันนี้เป็นอันที
Ooh, now I'm curious.
่ ที่กดโหลดไว้ในคอมผมแล้วอะไรเงี้ยนะครับ รอเขาแก้ก่อนไม่รู้จะหายป่ะพวกนี้ โอเค ก็ดูแก้ขัดไปก่อนแล้วกันนะฮะมาต่อ อ่าดูฮีโร่ฝั่งเรานะมีเอ่อวาเดนวิลเล เดโวฮะซิ เบแล้วก็
Okay, give me a second or two.
เต่านะครับ วาลาซิเบต้องเป็น <laughs> อวตารไททัน อ่ารีวายนะอ่ะฝั่งตรงข้ามมีเซอร์ มีลิง มีพามีเค และบู สแวกครับผม
I'll leave you to the bugs.
แล้วคนส่งหาไอ้นี้ไม่เจอละ
Ooh, now I'm curious.
หาคอมเมนต์ไม่เจอแล้ว กด search หาก็ไม่เจอแม่งลบหรือไปไหนก็ไม่รู้ หาไม่เจอแต่ไม่น่าจะซ้ำนะครับ แมตช์นี้น่าจะเล่นประมาณ ต้นเดือนแปดเฮ้ย โอ้โห แรงมาตายไหม ยังไง วัดเวท โอ้โห โดนเคาะไปก่อนนะ แต่ว่า เหมือนคีปตีเต่าก็ได้อยู่เหมือนกันแลกกันไป อ่า เรียบร้อย บูแบ็กสโลยิง เซเวตปั่นมาปั่นปั่นปั่นนะ สวยอยู่ ไปละกลางต่อ
Listen to your elders. Okay, give me a second or two.
มาก็ไม่อัพ ยังไม่อัพสามมาไม่ยังไม่อัพกระดองครับ อัพแค่ หนึ่งสอง สี่
So help me, an orphan had better not walk in here.
อ่ะซิลเต่าก็แน่นอนไม่มีอะไรซับซ้อนครับซิลหนึ่งปากกระดองไป เคียวเซิร์ฟกดอีกครั้งเพื่อลงนะครับ
Fascinating.
อ่าซิลสองก็คือใบทำ damage อ่าซิลสามมุดกระดองแมวมันตะ ulti ก็คือเกี่ยวนะครับผม
Listen to your elders.
มาตอนนี้เราหกแล้ว ลิงโดนเราแน่ เอ้ย แต่ไม่ได้อัพกระดองติดมาเลยครับ อ่า ulti เกี่ยวไปฮะปากระดองลงมา ตีต่อ ตีเรียบร้อย หนีไม่ได้ครับ ถ้าเดินหลุดจากการตีเต่า ก็จะ
I'll leave you to the bugs.
โดน damage ติดตัน เป็นเวลาห้าวิหากศัตรูเคลื่อนที่ห่างออก เกินไปครับทำให้ได้รับหนึ่งร้อย damage แล้วติดตัน หนึ่งจุดห้า วิอ่า โดนเกี่ยวแล้วข้ามเดินหนี ลุนปอม ข้างล่างลีเจน
Ooh, now I'm curious.
ง่ายเค้นมวย โอ้ยรีเจนวะ ใครถึงก่อนลิงโดดโอ้ย มันโดดมาถึงก่อนนะครับโอ้โหโดนปาดลูนไป โดนปาดลูนเอาเอาวะเอาวะมาดี
This turtle will teach you a lesson.
มาดีลิง มีรีเจนแล้วไง ไล่ฮะโอ้โหสองส่วนไปแล้วเอาลิง ลิงรีเจนกดไปแล้วเหรอหายไปไหนแล้ววะ ยังไง
You can either leave the terrarium alone or I'll make you leave.
ปากระดองมาแล้ว ตีต่อครับ อีก ทีเดียวเอ้าโดนเต่าเฉ ย
That one wasn't raised properly.
รีเจนมันกดหรือมันโดนตีทิ้งมันรีเจน หายไปไหนวะ
Okay, give me a second or two. I'll leave you to the bugs.
พี่เป้ทำอะไรข้างบนอ่ะ อ๋อมันเก่งพื้นที่ที่มีต้นไม้ไง รีวายอ่ะเออมันจะได้ใช้เคลื่อนที่สามมิติเอ้
Ooh, now I'm curious.
ย แต่ว่ามันตอนตอนทู่กับไอ้ไททันลิงปลาหิน ไม่ไม่ต้องมีที่ก่อมันก็โหดนะ <laughs> เออตัวบักตัวบักของเรื่อง เฮ้ยข้างบนว่าไงครับ ปั่นไปอ้าวสวนได้เฉยอ่ะโอ้โหแต่เสร็จบูทแบงหมดเลย
Allow me to retort.
มาเริ่มตีตื้นแล้วครับห้าต่อสิบ วาเดนปล่อยหมา วิเลเฮกเออเคนเคนว่าไงเคนเคนช่วยมาช่วยเคน <laughs> กระชากอะไรอะเคนกระชากพระเหรอ โอ้ยยังไงไง ถอยถอยไปถอยไปครับไม่ได้เสียกันนะดูเชิงกัน ไม่กระชากโดนได้ลุ้นนะเนี่ย
ระวัง
กระชากพระเฉย
ศัตรูหายไป
Okay, give me a second or two.
อ่าลิงต่อครับตอนนี้มีอันติคูดาพร้อม มาโดนไหมครับเฮ้ยไม่ลง โดนหนึ่งสองกระจุกแล้วแรงอยู่ต้นเกมนะครับ skill หนึ่งสองแปด skill สองสองร้อยยี่พอดีเลยห้าร้อย
Now I'm curious.
ห้าร้อยบวกโซแท็บ ไม่เอาเคนดีกว่า เคนมันจะยูอ่ะเอ้ยจะยูครับผมมันง้างดาบมาหรือเปล่าครับ และวิเลยิงให้เลยนั่นไง <laughs> เสียงอติกำลังมาแต่ว่าเจอเต่าขัดไปก่อน ไปหาลิงต่อ เฮ้ยลิงอยู่ปะเนี่ยไอหาลิงเม่อวะ ลิงน่าจะเม่อครับ ไม่อยู่ ไม่อยู่ละ ไปไหนไม่รู้ แป้นค้างว่ะอ้าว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 ลิงลิง ลิงลิง
This stick will get through your thick skull.
ลิง ลิงมาแล้วลิงลิง
It's a wonderful world.
ลิงเม่ออ๋อโห
I can already feel the return of peace.
ย เม่อครับไม่รู้ทำอะไร โดยกระตุก เฮ้ยวิเลอ้าวโดนเคนเอาคืน
เด็กๆไป
แท็กจอเล่นเฟส
Ooh, now I'm curious.
เปล่านะ บางคนตุยแป๊บหนึ่งแบบสี่สิบวิแม่งก็ไปเล่นอย่างอื่นใช่ไหม ไม่รอไม่รอ <laughs> เออเครียดรอ
Let's have a
อ่าตอดไปก่อนครับ
So help me, an orphan had better not walk in here.
ศัตรูหายไป
ศัตรูหายไป โอ้ลุนเฮด
ศัตรูหายไป
Okay, give me a second or two.
โอ้ยแล้วยังไง มาบูแสกยิงช่วยอยู่เดโวกาเซอร์แทงสวนมาโอ้ซีเวตปั่นไปครับ แล้วบูทแบกสู้ไม่สู้สู้ไม่สู้โอ้โหแต่ว่าปั่นแรงเหลือเกิน โอ้ช่วงต้น
Ooh, now I'm curious.
skill หนึ่ง ซีเวตแม่งแรงมากนะถ้าโดนเต็มเต็มอ่ะ แทบจะแรงสุดอ่ะถ้าโดนแบบเต็มเต็มดอกอ่ะ เราลิงมาแกงล่างอ่ะวาเดนปล่อยหมาไปครับ แล้วลิง combo มา เฮ้ยเฮ้ยไงนี่เคนกระชากรอบนี้ไม่ว่าวลาเซอร์โดดลงมาวิเลโดนแทงฮะเดโวดึงเคนโดนใบกัดโอเคป้อมตีตาอยู่ และลิงอ่ะ combo ไปฮะเดโวแข็งอยู่เหมือนกัน ไปเดโวรอดึงอีกที
Ooh, now I'm curious.
ดึงอันนี้ไม่โดน วาเดนมาครับปล่อยมาโอ้โหพระ อุ้ยเซอร์เสียบฮะลิงได้คิวครับผม แล้ววาเดนไปไหนอ่ะอุ้ย
Teach you a lesson.
อ่าเต่าก็เอากลางแตกให้ไปแล้ว ข้างล่างลุกหนักว่ะลุกหนักโอ้โห skill หนึ่งโคตรแรงอะพระ ยิ่งเลือดน้อยยิ่ง skill แรงอะแล้วลิงโดดมาซ้ำครับอีกทีเดียวโอ้โหเจอวิเลเฮกตันเอ้าวิเลสวยวาเดนวาเดนวาเดนมันแทงไกลตัวเนี้ยโอ้โหอ่านะครับ เซอร์ไล่แทงอยู่ครับ แล้วเต่ามาช่วยแล้วครับป๊าบ เก็บตกโซแทบไปแล้วนี่ ปากกระดองมาปิดจ็อบ เจอ skill หนึ่งพาดีโคตรแรง อ่ะสกอร์เริ่มตีตื้นแล้วครับสิบสามต่อสิบเก้า คิวแล้วไล่กันนะห้าหกตัว
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
ไปฝั่งข้ามก็ไล่เหมือนกันนะสองสามสี่ รอ rune น่าจะ rune วินวอล์กแม็กกับ double หรือแม็กก็แยก ล่าง
Okay, give me a second or two.
ป๊าบ <laughs> ถุยเยี่ยไม่ถูกเลยนี่ไง double ออกพล กดเห็ดมาก่อน อ่าเผื่อฝั่งข้ามวอร์ดไว้นะฮะกดเห็ดมาตัด
It's a wonderful world.
rune แต่ไม่มี โอ้ยแล้วเคนมาพอดีอะแล้วเห็นหรือเปล่าโอ้โหแล้ววอร์ดดันไปหมดอายุตอนที่เคนเดินมาพอดีอ่ะคือแบบ แม่ อะไรจะอะไรจะพอดีขนาดนั้นอ่ะแบบวิเดียวอ่ะ เออสามวิไป ถ้าวอร์ดหมดช้ากันนะอีกสักสามวิห้าวิเคนล่วงนะ เพราะว่ามี double ด้วย สาม อ่าครับโดนอยู่เลยเปิดสะท้อนช่วยก่อนแล้วช่วยก่อนช่วยช่วยก่อนช่วยเอ้ยเคนกระชากแล้ว
The hand of peace has been dealt.
เต่า ไม่ช่วยวาเด่นโดนนะโอ้สะท้อนนะฮะสะท้อนแรงไง ไม่เกือบไป อ่าลิงโดดเซอร์โดดมาเหมือนกันนะครับ แต่วิเลตันขัดให้สองตัวแล้วยังไงเต่าลงมาเก็บไปหนึ่งอันตีเกี่ยวเก็บสองเก็บสามเอ้า พระพระติดปีกอ่าวิเลให้ไปก่อนวิเลวิเลดูมานะหนึ่งเก็บไปสี่ โอ้วอนี้ เหมาเลย อ่ามีการตีกูว่าเอาบนไปสิบเอ็ด
Fascinating.
อ่ะกลับบ้านไปเติมควาเติมมานาก่อนนะครับ เอาเลยไง หรือรอรูนะครับเฮ้ย สิบเอ็ดสับสวนมาโอ้โหทีเดียวแม่ ตามต่อไม่ได้ป้อมตีแตก อ่าและลูนวินวอล์ก
It's a wonderful world.
อ้าว แล้วไม่ลงเหรอพ่อกดไม่ทันเหรอ เฮ้ยมาเดินกลับไป ขออะไรครับกิมมอ
Let's have a look.
มาได้กิมมอละสิบสองนาทีกิมมอเลยชิ้นแรก
Okay, give me a second or two.
ไปว่าไปข้างล่างครับผม
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
กดลูนวอล์ก มามีการติ๊กต้องการป้อมล่าง มาเรามาสี่ครับซิเวตไม่มาครับเนียนบนอยู่
Let's have a look.
ฝั่งตรงข้ามอยู่สี่เช่นกันนะครับมา สี่ต่อสี่ Family Game เดโวบิงมากัดก่อนนะครับป้าใบสวยปากกระดองลงมาเกี่ยวเลยป่ะครับเกี่ยวเกี่ยวไว้ก่อนนะเกี่ยวโดนสองแล้ววิทเลมาวิทเล โอ้ยโอ้โหฮะยิงไว้กระดองลงมาว่าไงได้บูแสกอยู่เก็บไปสองนะครับป้าบเก็บไปสามอุ้ย แม่ ไม่งั้นได้นายเนี่ยได้ไหมเคนได้อยู่โอ้โหเก็บไปสี่ อีกนิดเดียวอันนายครับอีกตัวเดียว ตัวเนี้ยเสียดาย ไม่ทันนะครับเก็บไปอีกสี่แล้ว เก็บสี่สองทีครับซีเวียบอกเนียนเลย ชิวเลย
It's a wonderful world.
แตกอะ ตีไปวาเดนเอ้ยไม่แตกนะวาเดนตีต่อดีสองที เออและ ลูนเฮส
Okay, give me a second or two.
เอาอะไรต่อเอ่ย อ่ะซีเบนขวางกระจายก็ฟาร์มมายาวๆร้อนเลดเหรอ
It's a wonderful world.
เลดเราสู้มันไหวไหมเนี่ย รีบจบดีกว่า ไปซีเบน เอาวะอุ้ยโดนยิงลูกดอกสโลไปก่อน เอาตรงนี้วิเลโดนสโลแล้วครับ แล้วนี่ฮะเย็นอยู่ไว้ครับอู้เดโวดึงโดนพามาเต่าปากกระดองอ่าเก็บพาไปได้แล้วเซอร์เสียบมาโดนอันตีเกี่ยวไปโอเคได้สองอุ้ยวิเล
Here.
แม่ ยิงไปตัวหนึ่งครับแต่ว่าไม่ได้เดโวได้ไป
Let's have a look.
แล้วไปไหนบูแสกครับหนึ่งแล้วสองไล่ตีต่อโซแทบแล้วนี่เก็บ ไปสามแล้ว
I can already feel the return of
อิ่มครับผม น่าจะอิ่มไปตั้งแต่ตัวที่หนึ่งละ ตัวที่หนึ่งในในไฟเนี่ย
Fascinating.
ลิง สวย อ๋อมันตายไปตัวแรกนี่ ตัวแรกมันตายไปก่อนด้วยแปลว่าอิ่มสิบห้าตายหนึ่ง
ชื่อกูไว้
ตัวแรกมันมันโดนลิงคิวแล้วมันก็ได้คิวทีหลัง อันนี้ มีปั่น
Curious.
ออกเป็นจอเวทเวลหนึ่ง
It's a wonderful world.
มาเป็นจอเวทเวลสามนะครับ แก้บอลกันแต่ว่า
Okay, give me a second or two.
ไม่มีตอนนี้ไม่มีหวาน เอ้ยวิเลโดนละไอเคนมีพีเคเปล่าไม่มีครับ และโดนอยู่ละเอ้ย ไปแล้วบิงหนีไปแล้ว
Fascinating.
ไม่มี ไม่มีพีเค เดินมาไม่ทัน เฮ้ยเดโว มาตามมาซ้อนนะครับไปไหนพาตีเกียร์ไปเลยแล้วกัน เดโวบิงตามต่อแต่พระมีปีกมีปีกโอ้โหแม่งแลกเลือดมานะโอ้โห แม่งเอาลงยากวะนี่ได้อยู่ดีครับแล้วเคนอยู่วาเดนเปิดสะท้อนนะ
Can either leave the terrarium alone, or I'll make you leave.
ช่วยอยู่เพื่อน อ่ากลับมาสวนได้อยู่วาเด
The peace has been dealt.
น ไปมาเซอร์เก็บสวิเบตได้เปล่า ไม่ได้แต่มันถ้ามันมือไวแม่งปั่นสวน
Fascinating.
แม่งได้ double เหนียวอันนี้
So help me, an orphan had better not walk in here.
แตก
It's a wonderful world.
ไอวิท อ๋อดูดมานาไปถอยเลย <laughs> ถอยเลยไม่ทันอาวิทโดนนั่นน่ะเอ้ย อ่า เคนออกอะไรวะ ไม่รู้ต้องออกอะไรครับเคน
Okay, give me a second or two.
อ่าวิทก็พยายามแก้วออยู่เดี๋ยวโวดึงมาล้อช่องครับแล้ววีต้องบิงหนีไปก่อน มันอยู่ไม่ถึงเคนอะ
Ooh, now I'm curious.
ไอเลนบนเซอร์ซีเว่มันอ้อล้อหลายทีนะ อ้อล้ออ้อล้ออ้อล้อ <laughs> สับไปชุดเดียวหายเลยฮะโอ้โหอ้อล้ออยู่นั่นเนี่ย สุดท้ายโดนซีเว่แล้วผม อ่าเดโวบิงมากาดไว้เคนอยู่ช่วยนะแต่ลิงไม่รอด ตามมา เอาเกี่ยวเลยอย่างงี้อยู่ติดพอดี ไปไหนอ่ะหมด มายอมมาจีจี
So help me, an orphan had better not walk in here.
โอ้แตกเว้ย ซิเบนี่ฟามาสิบแปดนาทีเต็มแล้วข้างบนอ่ะ เรื่อยๆดัน <laughs> เอออย่างน้อยฟาร์มเรียนได้ป้อมเว้ย
Okay, give me a second or two.
ดีกว่าฟาร์มป่าไม่ได้อะไรเลย
This stick will get through your thick skull.
มันเอาตัวรอดได้อยู่นะมันมันมีปั่นอะ ออกเป็นบิง ตอนนี้บิงกิมมอจอเวท
Ooh, now I'm curious.
อ้าวดึงโดนนะครับโอ้โหโดนเคนเปิดสะท้อนสะท้อนแล้วไง และเซอร์โดดลงมาครับเสียบวิเลโอ้โหวิเลได้หนูแล้ว มาตามปากกระดองลงมาใบครับ
Is how you do it.
โอเคแบ่งไปคนละตัวเหลือพระตัวเดียว
A wonderful world.
เฮ้ย ใส่ปีกไว้ละตาม เอาละครับตามมาใบต่อทีเดียวพระนั่นน่ะ มันมีปีกอยู่ไงเลือดมันเลยยังไม่รู้ว่าเลือดมันหายไปเท่าไหร่แล้ว ปีกคือมัน ชะลอ damage ไว้เออสมมติว่าใส่ปีกแล้วโดนตีเนี่ยเลือดยังไม่ลดทันทีปีกหมดถึงลดอ่า ปีกหมดถึงลดมีปีกไม่ทำให้ถึงแก่การตรุย เต็มที่ก็เลือดเหลือหนึ่ง เหมือนสมมุติว่าตอนปีกมันทวง damage คืนแล้วพายุพอดีอ่ะ มันจะไม่โดนอะมั้งตำนานว่าไว้งั้นนะครับ แต่เราไปทดลองง่อยๆดู อ่าต่อ อ่ะเต่าโอ้ยเก็บสอง ไปไหน
So help me, an orphan had better not walk in here.
วิ่งเข้าบอลไปละ เฮ้ยวาเดน <laughs> เฮ้ยวาเดนรอดได้ไงอ่ะ ได้รับหนึ่งทาง
It's a wonderful world. Do you remember the name for this plant?
ไปเอาของ เหรอ มายี่สิบนาทียี่สิบสี่ตัวละ
Fascinating.
Legend จริงๆเกมนี้ก็ อ่าสมมติตัวอย่างเนี่ยบาง
Each tiny bug has a place to hide.
คนแบบพี่ผมคิวเยอะไหมไม่ได้ลง อันนี้ยี่สิบนาทีคิวยี่สิบสี่ตัวแต่เยอะนะ แต่ดูสกอร์ดิสิบห้าต่อห้าสิบเอ็ด มันขาดไง
It's a wonderful world.
เออ มันขาดมันขาดมันขาด แล้วก็ตัวอื่นก็ได้คิวกันไม่น้อยอะนะครับแต่ว่ามันในรีเพย์มันดูไม่
All the itty-bitty ants like to take pieces of that one.
ได้นะก็ดูนี้ไปก่อนแล้วกัน
Let's have a look.
โอ้ย โอ้โหสิบเอ็ดโอ้มามายี่สิบนาทีฮะ โอ้ โดนไปลุมห้าหนึ่ง ไม่เหลือมาเต่า
I can already feel the return of peace.
เต่ารับจบ
Ooh, now I'm curious.
เฮ้ยโว กัดบูแฟกครับ ลิงมาคอมโบช่วย เออ ถอยก่อนบ้าโดนนะครับ เต่าหน่วยเก็บตกมาแล้ว แล้วบิงมาปากกระดองลงมาใบครับ บ๊ายน่ะบูแซกโอ้โห
Peace.
ไป ยอมแล้วละ
ใจคอพี่พี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงบ้างเหรอ
ได้หนูละ เคนไม่ได้ไม่ได้อยู่แล้วครับ หนูสองตัวแล้วนะ กดหน่อยไม่สูสีเลยนี่วาเดนบอกไม่ไม่สนุกแล้ว นี่
This turtle will teach you a lesson. Okay, give me a second.
เอ้ยมาดิตาวเกียร์ไว้ครับมุด
I'll leave you to the bug.
ลงมาก่อน เฮ้ยวิเลโหตันสวยจ้าเนี่ยตันโดนสามตันโดนสามว่าไงตีต่อแล้วอยู่อะไรล่ะเกณฑ์
And the peace has been done.
มาลิง
A wonderful world.
เอาละครับเหลือบูแฟกตัวเดียว สิบเอ็ดไล่ปั่นอยู่ เอาลุย ยิง
This turtle will teach you a lesson.
เอาคอนนะครับ ก็ เอ็ม พี สองคน
Ooh, now I'm curious.
ก็คือเกมนี้น่าจะเก็บแบบแปดเหรียญนะครับ มีดิวได้แอสซิสต์สูงสุดที่เหลือเต่ากวาดเรียบ ก็ไปแล้วบ๊ายบาย